สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้นะคะแนนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำการขยายเชื้อ บี ที นะคะ ตัวนี้ค่ะสำหรับเชื้อ บี ที นะคะ เป็นสารชีวพันธุ์นะคะ แนนใช้กำจัดหนอนใยผักค่ะ แล้วก็หนอนสมอฝ้าย หนอนกระทู้ผัก แล้วก็หนอนกินใบ ซึ่งมักจะเจอในสวนผักนะคะ ซึ่งใครอาจจะเคยเห็นแล้วนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เพื่อนๆจะต้องจัดเตรียมนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ เป็นกระปุกนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นขวดโหลขนาดใหญ่ก็ได้ค่ะ ใช้แบบไหนก็ได้นะคะ แล้วก็อาหารของ บี ที นะคะ จะใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ นมถั่วถั่วเหลืองของแนนตัวนี้ แนนซื้อจากตลาดเลยนะคะ ซึ่งเป็นนมถั่วเหลืองที่ผสมน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ แนนไม่ได้ต้มเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ หา หาขวดโหลหรือว่าภาชนะที่สามารถบรรจุในการผสมเชื้อได้ค่ะ นมถั่วเหลืองของแนนยังร้อนๆอยู่นะคะ อุณหภูมิยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้มเองนะคะ หรือใช้นมกระป๋องนะคะ ก็ได้ค่ะ นมถั่วเหลืองที่เป็นแบบซื้อแบบกล่องนะคะที่แนนใส่ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเขามีมาตร อ่า เขามีสเกลนะคะ ให้เรารู้ว่าใส่ตัวนี้เต็มประมาณนี้จะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ แนนก็เลยเอามาเติมตัวนี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะเอาใส่ในตัวนี้เลยก็ได้ค่ะ ให้ดูสเกลนะคะ ถ้าเป็นกระปุกแบบนี้นะคะ หรือ อ่า กล่องพลาสติกนะคะ ที่เขามีสเกลนะคะ ก็คือสามารถวัดปริมาตรได้เลย ตัวนี้บรรจุทั้งหมดนี่ได้ ห้า ลิตรนะคะแต่มาตรวัดตัวนี้จะละเอียดกว่านะคะ เพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสเรื่องมาตรวัดนะคะ ก็ให้รู้แค่ว่าเราเติมประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ค่ะ แต่อาจจะเป็นมาตรวัดที่ไม่ค่อยละเอียดเท่ากับตัวนี้นะคะนมถั่วเหลืองหนึ่งถุงนะคะ ที่แนนซื้อมามีปริมาตรประมาณ สามร้อย มิลลิลิตร นะคะ โดยประมาณนะคะ สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ แนนใช้ทั้งหมด หก ถุงนะคะ เนี่ยค่ะ แม่นมากเลยนะคะ เทลงไปเมื่อกี้ก็ได้ หกร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ ทั้งหมดที่แนนได้นะคะ แนนจะได้นมถั่วเหลือง สองลิตร พอดีเลยนะคะ นี่คือนมถั่วเหลือง สองลิตร ที่สำคัญเลย ถ้าเพื่อนๆทำเพื่อนๆจะต้องเหลือช่องว่างประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ห้ามใส่เกินครึ่งหนึ่งนะคะ เพราะว่า ตัว บี ที นะคะ เชื้อตัวนี้เขาจะสร้างแก๊สนะคะ แล้วก็เป็นแก๊สที่มีความดันแรงมากนะคะ จะต้องมาเปิดฝาทุกวันค่ะ ถ้าเราใส่ลงไปนะคะ เพราะว่าเขา มีแรงดันแล้วเขาก็จะฟู่ขึ้นมานะคะ ทำให้ฝาของเราระเบิดได้นะคะ ตัวนี้ตอนเปิดต้องระวังค่ะ จากนั้นนะคะ แนนก็จะฉีกฝานะคะ ฉีกซองแล้วก็คนนะคะ แนนใส่หมดเลยนะคะ ก็คือจะทำการต่อเชื้อนะคะ ใส่หมดเลยค่ะ เป็นสปอร์นะคะ เชื้อกระจายหมดเลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ หอมมากเลยนะคะ หอมนมถั่วเหลือง เวลาที่เราสเปรย์นะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ง่ายๆนะคะ แล้วก็ปิดฝา ปิดฝาทำไม เราต้องปิดฝาเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อตัวอื่นเข้าไปนะคะ แล้วก็เขียน ส ติ๊กเกอร์แปะไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ สำหรับอัตราการใช้นะคะ ตัวนี้แนนจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นหัวเชื้อที่แนนได้ขยายนะคะ ขยายในน้ำนมนะคะ ซึ่งเป็นนมกล่องนะคะ แนนตามห้างปกตินะคะ เดี๋ยวแนนจะเปิดให้ดูนะคะ มา ได้ยินเสียงไหมคะ เขาจะมีแก๊สนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือหัวเชื้อที่เราขยายเสร็จแล้วจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วเป็นสีขาวตะกอนขุ่นแบบนี้นะคะ แสดงว่าเป็นแล้วค่ะ แล้วก็เวลาเราดมนะคะ เขาจะมีกลิ่นเปรี้ยวนะคะ กลิ่นเปรี้ยวหอมๆคล้ายๆกับกลิ่นโยเกิร์ตนะคะ หรือกลิ่นนมบูดนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถนำไปผสมน้ำนะคะ สำหรับการผสมน้ำฉีดพ่นในสวนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยก็คือ สองถึงห้า ช้อนโต๊ะนะคะ สองถึงห้า ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่ถ้าเราจะใช้เป็นฟอกกี้นะคะ ขนาดเล็กนะคะ ให้เพื่อนๆเติมก็คือใช้ในฟอกกี้บรรจุน้ำ หนึ่ง ลิตรนะคะ เติมตัวนี้ไปแค่ สองถึงห้า มิลลิลิตร นะคะ โดยใช้หลอดไซลิงดูดนะคะ เดี๋ยวแนนจะทำให้ดูค่ะ สำหรับการเตรียมเชื้อ บี ที เพื่อฉีดในสวนขนาดเล็กนะคะ แนนใช้แค่ขวดแบบนี้นะคะ เป็นขวดลิตรแบบนี้ค่ะ เราผสมเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้แนนฉีดยังไม่หมดเลยนะคะ ก็ใช้น้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ แนนตวงให้เพื่อนๆดูแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งลิตรค่ะ แล้วก็ใช้ตัวนี้ ห้าซีซีนะคะ เทออกมาก่อน หาอะไรที่มีอันนี้เก้ามิลลิลิตร แล้วก็ดูดนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้ไซลิงดูดเลยค่ะ ตัวนี้มันเข้มข้นมากนะคะ แนนใช้เข้มข้นมากเลย แล้วก็ผสมน้ำค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แค่นี้พอค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆเจอระบาดหนักนะคะ ก็ฉีดทุก ทุกสามวันนะคะ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นได้ค่ะ เขาไม่เป็นอันตรายนะคะ เพียงแต่เขาจะเปลืองแค่นั้นเอง ไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่า ตัวนี้เป็นบำรุงด้วยนะคะ เพราะว่าการใช้นมในการฉีดสเปรย์นะคะ ก็จะช่วยบำรุงให้พืชของเราแข็งแรงด้วยค่ะ แล้วก็เชื้อ บี ที นะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ แต่เป็นอันตรายต่อพวกหนอนและแมลงค่ะ ได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ ทำแบบนี้นะคะ กระปุกของแนนง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวแนนจะเอาหัวเชื้อที่เข้มข้นของแนนลงไปผสมด้วยนะคะ เดี๋ยวแนนจะกรอกใส่ขวดนะคะ แล้วก็เอาไว้สเปรย์นะคะ เวลาที่สเปรย์นะคะ แนนแนะนำเลยว่าให้สเปรย์ช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าพวกหนอนแมลงเขาจะชอบมากินช่วงค่ำนะคะ กินช่วงกลางคืนค่ะ แล้วก็สำหรับกลุ่มที่มาไข่ไว้นะคะ ไข่ของเขาก็ถูกทำลายด้วยค่ะ นี่ลิตรหนึ่งนะคะ เดี๋ยวแนนจะรอช่วงค่ำๆนะคะ แนนถึงจะฉีดพ่นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เคลของแนนกำลังสวยนะคะ ต้องบำรุงค่ะ เดี๋ยวโดนกินใบไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบวิธีการขยายหัวเชื้อบีทีของแนนแบบง่ายๆนะคะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีข้อแนะนำนะคะ อยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปลูกผักก็เข้ามาดูคุยกันได้ที่เพจ Jidapa Garden ค่ะ แล้วก็ช่อง Jidapa Garden ของแนนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ